สวัสดีจ้ามาพบกับซ้อเก๋อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋สิพาไปยำขนมจีนนะคะด้วยน้ำยำแซ่บๆของเฮานั่นเองจ้า เฮาก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ จ้าเฮาก็จะเตรียมซ้ำนะคะแล้วก็ขนมจีนแล้วก็น้ำยำของเฮานั่นเองนะคะ เฮาก็จะใส่ขนมจีนเลยจ้าตามความต้องการเลยนะคะบ่ได้จะเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายนะคะ ตามด้วยหมูยอนะคะหมูยอที่เฮาไปลวกแล้วนะคะ ผักของเฮานะคะจะมีหอมแดงแล้วก็ถั่วแล้วก็ใบ หอมเปรย์จ้าหรือหอมผักชีใบเลื่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยถั่วขั่วนะคะใส่ลงไปเลยจ้า แล้วซ้อเก๋ก็จะเพิ่มมะนาวเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าอยากให้เปรี้ยวนะคะ ก็ตามด้วยน้ำยำเลยจ้าเขย่าเขย่าแล้วก็เทราดเลยนะคะเออเฮาเฮ็ดไว้นะคะได้กินหลายมื้อด้วยนะคะสำหรับน้ำยำนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะเล็กน้อยนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า จ้าก็มีบางคนถามนะคะว่าเอาไปยำขนมเส้นได้บ่นะคะมื้อนี้มายำให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ายำได้คือกันแซ่บคือกันจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะเป็นอันเสร็จนะคะเฮาก็จะมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะเทลงไปเลยนะคะตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เครื่องยำนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการของเฮาเลยนะคะเฮาชื่นชอบอันใดเฮาก็เอามายำใส่ได้เลยนะคะตามความชอบของเฮาเลยจ้า ว้าวยำขนมจีนของเฮานะคะเป็นอันเสร็จสิ้นจ้ามาเฮามาชิมกันเลยเด้อ มาชิมกันจ้า อืมแซ่บบักคักจ้า จ้ากับน้ำยำของเฮานะคะสามารถยำได้ทุกเมนูเลยนะคะ ผู้ใดสนใจเฮ็ดน้ำยำนะคะเข้าไปเบิ่งในคลิปน้ำยำได้เลยนะคะในช่องเลยนะคะ มาชิมอีกคำจ้าหืมแซ่บนัวลงตัวสุดๆเลยจ้า จ้าไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋นี่เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า